สวัสดีครับเที่ยวนี้ก็ แวะตลาด เอ่อหาดูของกินซะหน่อย โอ้เจอแล้วหมูฝอย
หมูฝอยมีจ้ะตัวละหกร้อยเอง
เออ
ชิมได้
หมูฝอยไปให้หลาน
นี่ชิมทุกอย่าง
ชิมได้เนาะ
เนี่ยชิมได้ เดี๋ยวแกะดู
ขายขายยังไงครับ
อ่ะ นี่โลหกร้อยจ้ะ
โอ้โห โอ้ร้อย
ครึ่งโลสามร้อยเนี่ยถุงละร้อยเลย อ่ะพี่ชิม แล้วก็ชิมนี้ก็ได้
อืม อันนี้
แต่คนละรสชาตินะอันนี้จะหวานกว่า
อืมอันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเอง
ก็จะเป็น อืม
ถ้ารับมานี่ต้องขายแปดร้อยนี่ทำเองนี่ขายแค่หกร้อย
อืม
ถ้าไปรับมาน่ะเขาก็มีทำขายแต่มันแพง ไปซื้อไม่ไหวเลย
เอาเอาอย่างละเดี๋ยว ถุงละร้อย ก็ถุงใหญ่เลย
ที่หมูก็ชิมได้นะ ไม่แค่หมู
ครับ
แค่หมูแบบนี้
อืม อย่างผมอยากได้ อย่าง อย่างละครึ่งโลอ่ะ
ได้ค่ะ แต่ว่าขึ้นเร็ว แต่พยาบาลห้าแบบว่า
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดมูเซอร์ไปข้างหน้าก็จะเป็นตาก
เนี่ยโยนตัวจ้าเฉียละ
ของกิน เด็กๆก็จะชอบ
ใช่เด็กกินได้เนี่ย
เออ
ไปโรงเรียนก็กิน
ใช่ ก็จะมีผัก <coughs> มีผักมี หลายอย่างนะใช่ใช่ครึ่งโล อืม เป็นเท่าไหร่นะ ครึ่งโลนะ ที่ว่าโลเท่าไหร่นะ
ไหนโลหกร้อย
โลเอออย่างละครึ่งโล
จ้ะ
ก็สองอย่างก็เป็นหกร้อยใช่ไหม
จ้ะ
อืม อย่างละครึ่งโล เออ จะไปแบ่ง แบ่งไม่ถูก หกร้อย ก็เอาอีก เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอาอีกนี่ครึ่งโล
จ้ะ
ครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับตรงเนี้ย
หมูป่าก็มีนะ
ฮะ
เนี่ยหมูป่าเนี่ยกันนะ
หมูป่า
จ้ะโลละร้อยห้า
อ๋อมันมันมันไม่มีอะไรทำกิน
มีกล่องโฟมนะแช่ไปแล้ว มีน้ำแข็งมีกล่อง
ซื้อให้เด็กๆ เป็นเท่าไหร่ละ เก้าร้อย นะเป็นเท่าไหร่ละเก้าร้อยใช่ไหม
ถุงละสามร้อยหมดเลย
อืมถุงละสามร้อยสามเก้าแล้วเอาอีก
พอไหม
<coughs> เอาเอาอีกร้อยหนึ่ง เมื่อกี้มันได้อันนี้อันนี้สอง เอาอันนี้เอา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 อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยนึงเนาะ
จ้ะจ้ะ แล้วใส่ถุง
นี่สองสิบห้า <coughs> โอเค ปลอดไปพันหนึ่ง
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอหน้ามา
ก็ <coughs> เดินดู หน่อไม้
หน่อไม้ร้อยเดียวหมดนี่
หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
รวยนะร้อยเดียว
พาเที่ยวชมนะครับ อืม มีผักมี หลากหลายนะครับ ขับรถก็ดีอย่างนี้นะครับได้เที่ยวนะครับโอ้ฟักทอง ก็จะมี ครับผม โอ้ หมดไปพันหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้ว
มีทุกอย่างจ้าจริงๆทุกอย่างผักไปก็ยี่สิบบาท
อ๋อ ครับครับคิดว่าได้ได้ได้ครบแล้วล่ะ วันนี้ เอาแค่นี้พอ อืม ก็ อันนี้ลูกอะไรเนี่ยลูกตะลิงปิง ตะลิงปิงยักษ์ ไอ้อันนี้เขาเรียกอะไรไอ้ตะไอ้ตะ
อันนี้ลูกมันละหวาน
มะละ อ๋อมะละหวานอ๋อ นึกว่าตะลิงปิงยักษ์ มะละหวาน อืม ก็จะมี มันฝรั่ง ก็เป็นตลาดที่ เราผ่านไปผ่านมานะครับ แวะได้นะครับตรงนี้ ผมก็หมดไปพันหนึ่งแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวจะซื้อ ของส่งไปบ้านครับ ให้เด็กๆเขาชอบกิน นะครับ หมูฝอยกินข้าวก่อนไปโรงเรียน โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับตอนนี้อยู่ที่ ช่วงระหว่างบ้านตากกับ กับ จังหวัดตากนะครับ อำเภอบ้านตากแล้วก็ตัวจังหวัดตากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ยังรับชมแล้วก็ติดตามครับผม